ชวนมาทำขนมทานค่ะ จะทำเผือกแกงบวด อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ สี่ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็จะใส่กะทิลงไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หัวกะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ลองดูก่อน เดี๋ยวผสมน้ำเปล่าไปสักหน่อย อันนี้เป็นหัวกะทิล้วนๆ แล้วเราก็จะใส่เกลือชมพูลงไปสักครึ่งช้อนชา เกลือชมพู ทำขนมหวานก็ต้องตัดด้วยเกลือนิดหน่อยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตั้งไฟพอ ตั้งไฟไม่ต้องให้เดือดมาก พอร้อนๆเราก็จะเอาเผือกใส่ลงไป เผือกนี้เราเป็นเผือกหอมที่เรา ล้างสะอาดแช่น้ำปูนใสแล้วก็นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะใช้เผือกสดก็ได้ แต่เราใช้เผือกนึ่ง เพราะว่ามันก็จะได้ง่ายและเร็วดี <laughs> ซื้อเผือกมาไว้ก็ เอาปอกแล้วก็ ผ่าซีกแล้วก็แช่น้ำปูนใสสิบนาทีแล้วก็นึ่งให้สุก เราจะทำขนมก็ทำได้ หรือจะทำเป็นเผือกน้ำกะทิก็ทำได้ เผือกหอมอร่อยนะคะ ร่วนดี เติมน้ำเปล่าลงไปหน่อย คนให้น้ำตาลละลายแล้วค่อยตั้งไฟนะคะ บ้านเราชอบใช้น้ำตาลมะพร้าวมากกว่าน้ำตาลทราย แต่ใครชอบใช้น้ำตาลทรายก็ใช้ได้ เราจะไม่ค่อยกินน้ำตาลทรายเพราะว่า มีงานวิจัยว่าน้ำตาลทรายกินมากไม่ดี เราก็จะใช้เท่าที่จำเป็น แต่ใครชอบหวานจัดๆก็ใส่น้ำตาลทราย แต่อันนี้น้ำตาลมะพร้าวจะเป็นหวานนุ่มนวล หวานไม่จัดมาก ใครไม่ชอบหวานก็ใช้น้ำตาลมะพร้าวดีกว่าใช้น้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะ ตั้งไฟพอกะทิเริ่มร้อนน้อยๆ เราก็เริ่มใส่เผือกไปได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบน้ำเยอะก็เติมน้ำได้นะ แต่อันนี้คิดว่าพอดีแล้ว พอเดือดพล่านแป๊บเดียวก็ปิดไฟใช้ได้เลย สุกแล้วค่ะ เผือกแกงบวดสุกแล้ว ถ้าใครชอบให้เผือกนิ่มหน่อยก็ต้มไปสักห้านาที เดี๋ยวเผือกก็จะแตกร่วน ใครชอบไข่ก็ใส่ไข่ได้เนาะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้อง ของหวานไทยๆ เผือกแกงบวด พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เผือกแกงบวด เราเป็นคนชอบกินไข่ เพราะฉะนั้นต้องไม่พลาดที่จะใส่ไข่ไปด้วย หน้าตาไม่ขี้เหร่เนาะ มาทานด้วยกันค่ะ